เริ่มที่กองทัพเรือก่อนครับในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ผมเนี่ยเป็นสสมา ยี่สิบ ปีไม่เคยมีงบประมาณหน่วยไหนนะครับเข้ามาอนุ สองครั้ง แล้วก็ถูกไล่กลับไปครับ ไม่ได้มีการพิจารณา งบประมาณของกองทัพเรือเนี่ยเข้าอนุครุภัณฑ์เนี่ยสองครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมกองทัพเรือต้องไปชี้แจงต่อกรรมาธิการงบประมาณชุดใหญ่ถ้าชี้แจงไม่ได้ปีนี้กองทัพเรืออาจจะไม่ได้งบประมาณเลยนะครับ เหตุผลเนี่ยที่เข้าอนุครุภัณฑ์สองครั้งแล้วก็ถูกไล่กลับไปสองครั้งเนี่ยเพราะไม่ยอมให้ความร่วมมือไม่เปิดเอกสารไม่ให้ดูใดๆทั้งสิ้นทางกรรมาธิการเนี่ยไม่ได้ไปขอดูเรื่อง เทคนิคอาวุธปืนประสิทธิภาพการทำลายล้างของจรวดของตอร์ปิโด เราขอดูสัญญาในการจัดซื้อจัดจ้าง การผ่อนชำระเงินนะครับที่เราจะต้องพิจารณาอนุมัติให้ในงบประมาณปี หกห้า ก็คือโครงการเรือดำน้ำที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับมูลค่า สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านโครงการนี้เกิดขึ้นประมาณช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สมัยนั้นเนี่ยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี และต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นนายกด้วยนะครับเรื่องนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเอามาแฉครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยที่มีวิวาทะในอนุกรรมาธิการเนี่ยบอกว่าข้อตกลงจ้าง นี่เอกสารก็ เมื่อมาครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมบอกว่าอนุกรรมาธิการต้องการเอกสารอะไรขอให้ลิสต์มาเลยพร้อมให้ความร่วมมือพร้อมให้ดูทุกอย่างทุกอย่างโปร่งใส เมื่อวานนี้มาครับมาบอกว่าข้อตกลงจ้างเรือสร้างเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกนะครับเป็นความลับดูไม่ได้เป็นความลับดูไม่ได้แล้วกรรมาธิการจะพิจารณาให้งบประมาณคุณไปได้ยังไงนะครับเรือเนี่ยก็ได้คืนอีกในปีงบหกห้าอีกเก้าร้อยล้านนะครับ กองทัพเรือจึงขอยืนยันขอปรับงบประมาณในส่วนของการจัดหาเรือดำน้ำลำที่สองกับลำที่ลำที่สามนะเรือดำน้ำมันซื้อทั้งหมดสามลำ ไอ้ลำแรกเนี่ยซื้อไปเรียบร้อยแล้วสมัยที่บิ๊กป้อมเป็นรัฐมนตรีกลาโหม กำลังจ่ายเงินเขาอยู่ ยังจ่ายไม่หมดจะจ่ายถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่มาถอนไม่ให้ซื้อลำที่สองลำที่สามเนี่ยคือพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานผู้บัญชาการทหารเรือกองทัพเรือเนี่ย คนที่มีหน้าที่ในการชี้แจงเรื่องงบประมาณเนี่ยคือปลัดบัญชีทหารเรืองบประมาณปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ผมเป็นกรรมาธิการงบทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กยังไม่เคยเห็นหน้าปลัดบัญชีทหารเรือเลยครับไม่กล้ามาชี้แจงเมื่อวานนี้ก็ไม่มาผมถามครับมันหน้าที่ของเสนาธิการทหารเรือเหรอครับอย่างนั้นเนี่ยกองทัพเรือต้องไม่มีปลัดบัญชีทหารเรือครับผมเรียกร้องเลยครับไปถึงบิ๊กอุ้ยผู้บัญชาการทหารเรือที่ท่านรับปากกับกรรมาธิการไว้ทางซูมเนี่ยท่านต้องให้ปลัดบัญชีทหารเรือมาชี้แจงครับจะให้เสนาธิการทหารเรือมาชี้แจงได้ไงแกเกี่ยวอะไรอ่ะแล้วผมจะชี้พิรุธให้ดูอีกครับคือพลเรือเอกธีรกุลจันจนะเสนาธิการทหารเรือคนนี้เป็นแคนดิเดตจะเป็นผู้บัญชาการทหารเรือคนต่อไปด้วยห้าเสือ ทรคนนี้นี่แหละแคนดิเดตด้วยที่บิ๊กอุ้ยจะสนับสนุนขึ้นผู้บัญชาการทหารเรือต่อไปด้วย